ภาพที่แสนตื่นตาในบงธธังกลาเทศยังจำเทศกาลวิชัยอิเทมะที่ใหญ่ที่สุดของชาวอิสลามได้ไหมครับผู้คนมากมายพยายามมาร่วมงานโดยไม่คำนึงถึงอุปสรรคจนทําเอาเมืองหลวงวุ่นวายไปหมดสาเหตุเพียงหนึ่งเดียวของเขาก็คือเพื่อสวดมนต์แก่พระอละัลเลาะแล้วในอินเดียที่นับถือเทพเจ้ามากที่สุดหละครับอินเดียมีเทพมากมายจนเรียกว่าเป็นประเทศแห่งเทพเจ้า ในอินเดียมีเทพเจ้าประมาณ300กว่าล้านองค์ได้ค่ะตามหลักของฮินดูมีเพียงปีละครั้งในอินเดียซึ่งเป็นวันที่ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศในอินเดียมารวมตัวกันการฉลองของชาวอินเดียทั้งประเทศร่วมกับเทพเจ้าที่มีจำนวนมากกว่าหลายเท่าติดตามชมบรรยากาศนั้นได้แล้วณนะบัดนี้ครับเรามายังรัฐเกระทางตอนใต้ของอินเดียเพื่อมาชมเทศกาล สิ่งแรกที่สะดุดตาทีมงานของเราก็คือเจ้าช้างตัวโตวครับช้างหลายสิบเชือกเดินทางมาอย่างสถานที่จัดงานแห่งนี้เพราะว่ามีงานช้างภูรํมครับเเราก็เลยเอาช้างมาที่นี่ด้วยในอินเดียช้างถูกยกให้เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เทศกาลนี้จึงจะขาดช้างไม่ได้เด็ดขาดครับด้วยเหตุนี้ทำให้เวลาต้อนริบช้พันดี ที่ได้รับการคัดเลือกจากทั้งประเทศทยอยกันเข้ามาทันทีที่มาถึงเจ้าช้างก็ถูกตกแต่งอย่างหรูหรามันเป็นเสมือนตัวแทนของเทพเจ้าแต่ละองค์การตกแต่งจึงสำคัญแล้วพิธีเกี่ยวกับช้างก็เริ่มขึ้นอย่างแท้จริงเมื่อถือเทพเจ้าเอาไว้ก็พากันมุ่งหน้าไปยังสถานที่แข่งขันผู้คนก็เริ่มทยอยกันเข้ามามากขึ้นครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ,สว,ส,รบสวัสดีครับมาร่วมการแข่งขันเลยครับเพราะการแข่งชางนี้บ่งบอกว่าเทศกาลกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับถ้าแข่งชนะที่หนึ่งก็จะสามารถเข้าไปเยี่แท่นบูชาได้เป็นคนแรกสุดเลยครับเมื่อช้างที่ตกแต่งเรียบร้อยแล้วมารวมตัวกันผู้คนก็ยิ่งมากันมากกว่าช้างชื่อไหนกันนะที่จะได้เป็นผู้ชนะกัน เมื่อสัญญาณดังขึ้นคู่คนก็ยิ่งขึ้นพับแล้วการแข่งวิ่งช้างก็เริ่มขึ้นครับคู่คนต่างถือที่พระเจ้าที่ตัวเองนับถือและวิ่งตามไปเพื่อคอยร่วมเชียทีมงานเองก็รีบตามไปทว่าไปได้ไม่เท่าไร่ครับเจ้าช้างก็หยุดวิ่งเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ยจบแล้วละครับจบแล้วหรอ,อครับจบแล้วครับทำไมจบเร็วจังเลยล่ะครับเป็นการแข่งขันที่จัดขึ้นเพื่อความเป็นหนึ่งของช้างนะครับคนกับเทพก็เลยวิ่งได้ไม่นานนะครับ ถึงอย่างนั้นช้างที่วิ่งชนะก็จะถูกดูแลเป็นอย่างดีครับการบริการอาบน้ําคือสิ่งแรกแถมยังได้กินของว่างจนอิ่มหนำการแข่งวิ่งนี่ง่ายที่สุดในโลกเลยช้างขอบอกหลังจากการแข่งวิ่งช้างจบลงเราก็ไปเห็นการเตรียมงานที่กําลังเริ่มขึ้นอย่างวุ่นวายครับผู้คนมารวมตัวการเตรียมงานอย่างขยันขันแข็งเห็นหม้อที่ต้มน้ําเดือดแบบนี้ดูจะไม่ธรรมดาซะแล้วหล่ะครับทำอะไรครับเตรียมอาหารครับ คนที่นี่กำลังเตรียมอาหารสำหรับผู้เข้าร่วมงานครับดูแล้วปริมาณของมันช่างมากมายมหาศาลจริงๆเลยนะครับเนี่ยทำมากขนาดไหนล่ะครับพันคนค่ะต้องเตรียมอาหารมากมายก็จําเป็นต้องใช้กำลังคนมากครับพวกเขาเตรียมอาหารพื้นเมืองของอินเดียแบบให้ง่ายแต่ว่าขณะที่คนอื่นกำลังทำอาหารอยู่นั้นเราก็พบชายคนหนึ่งกำลังทำสิ่งที่น่าสนใจครับ ทำไมต้องเอาใบไ,ไม้มาตัดในงานนี้ด้วยล่ะครับทำอะไรอยู่ล่ะครับเวลากินข้าวเราจะใช้มันแทนจานนะในงานนี้จะใช้ใบตองมาใช้แทนจานข้าวครับแล้วเราก็เห็นวิธีการใช้อย่างที่เห็นนี้ผู้คนทั่วทั้งอินเดียต่างเดินทางมางานเทศกาลนี้เพื่อฉลองร่วมกับเทพเจ้านั่นเองครับการเตรียมงานยังคงดำเนินไป คือวันสำคัญที่รอมาตลอดทั้งปีจะคนหรือช้างต่างก็ยุ่งกันไปหมดครับพอตกค่ำผู้คนก็พากันมาเที่ยวชมที่แห่งนี้นั่นก็คือตลาดค่ำใกล้ที่จัดงานเราไปยังร้านที่มีผู้คนมุงซื้อเป็นกลุ่มเล็กๆพระเอกของร้านนี้ก็คือของทอดครับดูท่าทางชาวอินเดียจะชอบเนื้อสัมผัสที่กรุบกรอบไม่น้อยเลยทีเดียวกินอะไรอยู่ละครับ อันนี้คือบาจีครับเนื่องจากภาพทําทิ้งไว้จะทำให้ผู้คนระแวงเราจึงได้ดูวิธีการทําใหม่ๆเมื่มอน,นำพริกหรือว่าผักต่างๆใส่ลงในแป้งที่ผสมเอาไว้แล้วนำลงทอดในกระทะแบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับน่ากินเหมือนกันนะครับเนี่ยร้อนๆจากร้อนๆแม้จะไม่มีการปรุงรสมากมายแต่มันก็เป็นของว่างที่ผู้คนชื่นชอบครับทีมงานผู้เป็นตัวแทนของรายการเองก็ลองชิมเข้าไปคำโต คำเดียวหมดเลยแหละครับนั่นอร่อยครับมันหวานหวานมันไม่มีความเป็นของพริกอยู่เลยนครับไม่รู้จะพูดยังไงมันอร่อยอร่อยมากเมื่อกินบาจีจนอิ่มแล้วก็ได้เวลาล้างคอครับเครื่องดื่มที่ดูน่าสดชื่นนี้ก็คือน้ำอะไรคะน้อ้อยครับอยน้ำอ้อยน้ำอ้อยค่ะที่พี่คู้คนมามองซื้อกันก็คือร้านขายน้ำอ้อยครับ เพียงแค่ใส่ต้นอ้อยทาเครื่องไปน้ำอ้อยก็ทะลักออกมาอย่างที่เห็นเมื่อใส่อ้อยเข้าไปก็จะได้เป็นน้ำอ้อยแท้ๆร้อยเปอรเซนเขาตักน้ำอ้อยข้นข้นแบ่งใส่ลงแก้วครับไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่มาเตรียมงานหรือว่าเด็กๆที่ตามพ่อแม่มาต่างก็ดื่มดำความหวานของน้ำอ้อยจนหายเหนื่อยเป็นปิดทิง อาหารพื้นเมืองของชาวอินเดียที่ประกอบไปด้วยแป้งทอดกับเครื่องเคียงนานาชนิดวางลงบนถาดแม้จะไม่มีเครื่องเคียงพิเศษแต่พวกเขาก็กินกันอย่างอร่อยครับช่วยบอกรสชาติให้ฟังหน่อยสิครับรสชาติเป็นยังไงบ้างครับครับเค็มๆครับแล้วก็มีรสเผ็ดครับรสชาติเข้ากันได้ดีแล้วครับของโปรดของผมเลยล่ะครับพอเดินผ่านตลาดเข้ามา ก็จะสามารถพบเห็นผู้คนกลุ่มเล็กๆที่กำลังก่อไฟกันอยู่ครับมาปรุงอาหารกันเองแบบนี้ได้ด้วยเหรอครับโอ้ยฉุดมากเลยสวัสดีครับ <c oughs> สวัสดีครับต้มกาแฟดำค่ะพอกตกค่ำอากาศก็เย็นลงกาแฟร้อนๆจึงได้ขึ้นเดือบที่จะได้วความนิยมครับแต่ที่ดูพิเศษก็คือเธอปล่อยให้มันเดือดต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ทำไมถึงปล่อยให้เดือดไปละครับมันคือกาแฟที่เคี่ยว กับสมุนไพรกับขิงค่ะต้องเคี่ยวไปเรื่อยๆลูกค้ามีเข้ามาเรื่อยๆแม้จะยังสัมภาษณ์อยู่กับเพียงแค่กลองกาแฟาที่เคี่ยวพร้อมสมุนไพรากาแฟาหอมกรุ่นก็พร้อมเสิร์ฟถึงมือลูกค้าแล้วว่าแต่กาแฟาเคี่ยวสมุนไพรนี่เป็นยังไงครับอร่อยมากเลยครับแต่ว่ามันเผ็ดมากๆผู้คนจากทั่วอินเดียค่อยๆทยอยกันมาร่วมฉลองเทศกาลกับเทพเจ้าของพวกเขามหาเทพองค์ไหนล่ะครับ ผมมาที่นี่ก็เพื่อมาหาองค์พระนารายณ์นั่นเองนะครับผมมาที่นี่เพื่อพบกับพระวิษณุรวมถึงพระกฤษณะด้วยนะครับผู้คนที่มาเนี่ยนับถือเทพต่างกันเหละครับนี่เป็นงานรวมตัวของเทพเจ้าทุกพระองค์ทุกคนจึงพากันมาหาเทพเจ้าที่ตนนับถือนั่นแหละครับเจ้าแมกเทวีค่ะมาทุกปีนี่ปีที่30แล้วทุกคนต่างเดินทางกันมาเพื่อพบเทพเจ้าครับว่าแต่ว่าเทศกาลช้างภูรำ จะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่กันครับงานนี้จะขึ้นทุกปีมาตลอด1,431ปีนะครับในงานจะมีการบรรเลงเพลงจากเครื่องดนตรีทั้งหมด4ชนิดและเป็นเทศกาลที่มาสวดมนต์ให้แก่ที่พระเจ้าด้วยนะครับโอ้ในบรรดาผู้คนมากมายเราก็พบเห็นเด็กๆที่แต่งหน้าแต่งตาก,กันอย่างที่เห็นครับปกติก็น่ารักอยู่แล้วแล้วทำไมต้องแต่งหน้าด้วยล่ะครับเนี่ย เด็กๆแต่งหน้าแบบนี้เพื่ออะไรเหรอคะฉันอยากจะให้เทพเจ้าเอนดูลูกของฉันนะคะ <laughs> <c oughs> เมื่อฝูง <c oughs> ชนเริ่มมารวมตัวกันจนเต็มแต่ละจุดช้างที่ตกแต่งอย่างสวยงามและนักดนตรีก็ออกมาครับในวันนี้ช้างจะถูกปฏิบัติเราวกับเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งทุกคนต่างพนมมือและนึกถึงเทพเจ้าที่ตนนับถือตอนนี้ดนตรีก็เริ่มเนจังหวะเร็วขึ้นครับ ไม่นานผู้คนที่นี่ต่างก็เริ่มโยกย้ายกันไปมาทั้งตัวด้วยความคึกครับถ้าอย่างนั้นตอนนี้พวกเรามาเฝ้าดูพวกเขากันหน่อยดีไหมครับว่าจะสนุกสนานกันแค่ไหนเทศกาลอันสุดแสนคึกคักยังคงดำเนินต่อไปและไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงเลยครับ ผู้คนที่มาที่นี่ต่างก็มาเพื่อต้องการสวดมนต์ขอพรอต่อเทพเจ้าที่ตนเคารพนับถือนะครับและนั่นก็ทําให้ทุกคนเกิดพลังและคึกคักขึ้นตามจังหวัดของเพลงครับผิดกับชาวบังกาเทศที่เอาแต่สวดมนต์กันอย่างเอาจริงเอาจังชาวอินเดียกลับแสดงความเคารพต่อเทพเจ้าด้วยการโยกย้ายไปทั้งตูวภาพที่เห็นช่างแปลกตาและน่าทึ่งไปพร้อมๆกันจิตใจที่ส่งตรงถึงพระเจ้าของผู้เขานั้น แรงกล้าที่สุดในเวลานี้และไหนที่สุดตอนนี้ไฮไลท์ของเทศกาลก็ได้จบลงแล้วครับมีโอกาสมาสวดมนต์แถมยังได้กระโดดโลดเต้นมันก็ทำให้เราลืมเรื่องของเราแย่ๆแล้วก็มีความหวังขึ้นมาอีกครั้งครับเมื่อมีคนมากมายมารวมตัวกัน พ่อค้าแม่ค้าที่ขายสินค้านานาชนิดต่างก็เริ่มมองหาลูกค้าว่าแต่พระเจ้าเราเห็นที่ปิดหูขายในวันที่มีอุณหภูมิ30องศาอะไรครับเนี่ยที่ปิดหูครับที่ปิดหูเอามาขายทําไมล่ะครับพอเช้ามืดก็จะหนาวขึ้น<อ>มันก็หนาวขึ้นอย่างนั้นแหละครับเดี๋ยวครับขายดีหรือเปล่าครับช่วงนี้ผมขายได้2,000อันเลยนะครับโหขายดีเป็นเทน้าเทท่าเชียวนะครับ โอ้สุดยอดเลยเหมือนกับขายตู้เย็นในขั้วโลกเหนือเลยพ่อค้าคนนี้ครับดูหน้าตาบูดเบี้ยวมาเชียวสงสัยว่าจะขายไม่ค่อยดีเอาไหมาครับแค่สองร้อยอรูปีครับใช่ขายดีหรือเปล่าครับเสือเนี่ยวันนี้ทั้งผมทั้งเพื่อนคนนี้ก็ยังขายไม่ได้สักอันเลยนะครับขณะที่ทศกาลนี้ยังคงคลุ้ดพลืนตลอดคืนเราก็พบเห็นผู้คนมานอนเรียงไยกันอยู่ที่ริมถนนแบบนี้ครับ เต้นไม่ยั้งก็ต้องหมดแรงเป็นธรรมดาครับแต่ว่าจะมานอนกันแบบนี้ไม่ได้นะครับดูสภาพวันดีครับวันดีครับทํำไมมานอนตรงนี้ล่ละครับไม่กลับไปนอนบ้านอ๋อมีส่วนมดอีกครั้งครับนอนช้ามืดนะครับโอ้ดูเหมือนเพื่อนคุณจะหลับลึกเลยนะครับเนี่ยเขาดูหลับง่ายจังเลยนะครับใช่ครับก็หลับง่ายครับวันต่อมาทันทีที่ฟ้าสางทุกคนก็ไปรวมตัวกันที่ริแม่น้ําครับ รู้สึกว่าความคึกคักที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ยังต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงตอนนี้เลยเกอะไรอยู <Francis pot> ่แล้วครับเทพเจ <Rogue> ้าที่มารวมตัวกันจะมาอาบน้ำกันที่นี่นะครับพวกเราก็เลยพากันมาอาบน้ำในแม่น้ำเดียวกันกับท่านเทพเจ้านะครับนามัสเตย ดังคำทักทายที่แสดงความเคารพในเทพเจ้าของกันและกันทุกคนโอบอุ้มเทพเจ้าความหวังและความเชื่อที่มีและทำพิธีกรรมด้วยความเคารพจนวินาทีสุดท้ายขอให้ดวงวิญญาณของสามีฉันมีความสุขค่ะขอให้ครอบครัวของฉันมีแต่ความสุขค่ะเช้าอินเดีย ที่อยู่ร่วมกับเทพเจ้ามากมายความศรัทธาที่สแสดงถึงความเชื่อนั้นอาจจะเป็นแรงผลักดันให้พวกเขาอยู่ต่อไปเพื่อวันพรุ่งนี้